สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง madoojae นะครับเอาจริงช่วงนี้หายไปพักหนึ่งอยู่เหมือนกัน เพราะว่ากำลังตามหาความฝัน <laughs> จริงๆไม่ใช่งั้นนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมเองยังไม่สามารถที่จะสร้างรายได้กับ YouTube ได้ ในเมื่อเรายังสร้างรายได้จาก YouTube ไม่ได้ แต่ชีวิตก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป ถ้า <laughs> ไม่มีเงินเราก็คงจะอยู่ยากนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องไปหางานนะครับ เพื่อที่จะทำงานต่อเป็นรายได้ของเรา เอาจริงผมยังไม่ได้เก่งในเรื่องการหาเงินทางด้านออนไลน์ หรือว่าการหาเงินที่ อยู่ที่บ้านแล้วมีเงินอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยจะต้องมาทำงานที่นี่ ซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะที่จะพาทุกคนไปทำงานด้วยวันหนึ่งละกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้พาไปดูทุกซอกทุกมุม หรือว่าทุกการทำงานของผม เพราะจริงๆตอนที่ทำงานก็คือเวลาทำงานถูกไหมครับ ตอนนี้ก็จะถึงเวลาที่จะต้องไปละ <laughs> อาจจะสายนิดนึง แต่ไม่สายหรอก เพราะว่าเข้าสายไม่ได้ เข้าสายคือโดนหักเงินนะครับ ที่ว่าสายนี่คือปกติอาจจะมีช่วงเวลาที่ควรจะต้องไป แล้วเวลาที่ผมไปอ่ะจะไปก่อนครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วในทุกๆวัน แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาที ถ้ารถติดๆนะ ถ้าวันธรรมดาที่แบบไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ประมาณ 10 นาที โอเค เดี๋ยวสักครู่เราออกไปครับ เดี๋ยวเราใช้เวลาจากนี่ไปถึงบริษัทนะครับ ประมาณ 10 นาทีไม่เกินนี่คิดว่านะ <laughs> เพราะไม่รู้ว่าวันนี้รถจะติดหรือเปล่านะครับ งานที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ จะเกี่ยวกับ กราฟิกนะครับ เป็นวิดีโอแล้วก็รูปภาพคล้ายๆกันกับที่ทำคลิปอยู่นี่แหละนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไปในทางเดียวกันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเพิ่มความเยอะขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในแนวเดียวกัน เดี๋ยวให้ขอตัวขับรถก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันอยู่พอสมควร รถค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยววางกล้องก่อน เอาละตอนนี้เราก็มาถึงบริษัทแล้วนะครับ นี่ เป็นตึกแถว 3 ชั้น 4 ชั้น กี่ชั้นวะ เออ นั่นแหละ อ๋อ ลืมบอกไป ถ้าสมมุติว่าใครที่ยังอยากจะชมผลงาน ผมจะมีคลิปสั้นนะครับ ที่เป็น short video ก็สามารถกดเข้าไปที่เมนู short ได้นะครับ จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหาร ซึ่งจะใช้ภาษาอีสานนะครับ เป็นภาษาท้องถิ่นของผมเองที่ใช้ในการนำเสนอชิ้นงานเหล่านี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครยังคงติดตามกันอยู่ แล้วก็คิดถึงกันนะครับ ก็ไปชมตรงนั้นก่อนได้ จะลงไว้ทุกวัน เพราะว่าเขาใช้เวลาในการทำอ่ะค่อนข้างที่จะสั้นกว่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ทุกวัน แต่ว่าคลิปยาวของเราอ่ะ มันอาจจะใช้เวลาในการถ่ายทำด้วย แล้วก็ใช้เวลาในการตัดต่ออีกด้วย ก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ กว่าจะลงคลิปยาวนะ ก็ดูคลิปสั้นไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูเป็นการสนุกสนานก็พอนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่บริษัทแล้วครับ ช่วยตอนนี้เราพักเบรกนะครับช่วงเที่ยงก็มาทานข้าวอยู่ที่ร้านอาหารใกล้ๆนี่แหละอยู่ข้างหน้าเยื้องๆกับบริษัทอันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเราทำคลิปรีวิวไว้แล้วเป็นคลิป short นะครับวิดีโอ short จะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากแล้วก็คนเยอะมากด้วยนะครับถ้าใครที่สนใจนะตอนนี้ร้านอยู่
อยู่ตรง
โนนม่วง
ใช่บ้านโนนม่วงตรงข้าม
บ้านโนนม่วง
คอนโด
อ่าฮะ
นอร์ทปาร์ค
ตรงข้ามนอร์ทปาร์คคอนโดนะครับชื่อว่านายออสก๋วยเตี๋ยวเรือยกสดนะครับเริ่มต้น10 บาทเท่านั้นเองก๋วยเตี๋ยวถ้วยเล็ก10 บาทนะครับถ้วยใหญ่30แต่ว่าก็ใหญ่ เกินกันไม่มาก <laughs> ถ้วยละ10ก็โอเคแล้ว แล้วก็มีกากหมูที่ทางร้านทำเองก็มีนะครับ10 บาทแล้วก็อันนี้เป็นที่ทางร้านเอามาขายเพิ่มไม่รู้ว่าทำเองหรือเปล่าหรือรับมาส่วน วันนี้มากับใคร มากับน้องครับนี่เป็นน้องที่เพิ่งมาทำงานพร้อมกันเลยนะครับน้องป้องครับน้องป้องทำกราฟิกนะครับอีกหน่อยค่อยมาดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวของเราวันนี้จะเป็นยังไงครับ นี่ โอ้ อ่ะนี่กากหมูอันนี้ของน้องนะครับ วันนี้น้องกินอะไร
ผมกินเกาเหลากับบะหมี่ถ้วยเล็กครับ
วันนี้แนวใหม่วันนี้แนวใหม่ ส่วนอันนี้เป็นของเรานะครับนี่4ถ้วยไปเลยจุกๆถ้วยละ10 บาทรวมทั้งหมดนี้40 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่ถนัดทีละถ้วยก็จัดนะครับส่วนของเรานะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราก็จะเทรวมกันไปก่อนวันนี้สั่งมาเป็นหมี่เหลืองนะครับกับหมี่ขาวก็ จัดหมี่เหลืองไปก่อนของโปรด หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ากินไม่ปรุงเหรอนะครับจะบอกว่าร้านนี้นะเข้มข้นมากไม่ต้องปรุงเพิ่มนอกจากพริกถ้าอยากกินเผ็ดกว่านี้ก็ จัดพริกแค่นั้นเลยครับจบ ไปกินกันดีกว่า ตอนนี้เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะไปซื้อขนมที่ร้านของชำแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนี่เองนี่ เดินมาแป๊บเดียวถึงแล้ว ทางเข้าบริษัทนะครับอยู่ที่ North Park Condo แต่อุบอิบชื่อบริษัทไว้ก่อนเดี๋ยวพี่แกจะดุเอา <laughs> มีเรื่องเล่าไว้เมื่อวานเนี่ย มาซื้อขนมเอ้ย <laughs> ว่าซื้อขนมเลยเนี่ยก็เลยถามแม่ค้าว่า คือขนมมันนุ่มๆไงก็เลยถามว่า อันนี้ขนมลงใหม่ใช่ไหมครับ แล้วแม่ค้าตอบอะไรรู้ไหม แม่ค้าตอบว่า 12 บาทค่ะ ไอ้นี่กับน้องเลยแบบขำกัน มองหน้ากันเฮ้ยตอบอะไรวะ
ลองถามไป
<laughs> น้องบอกวันนี้ลองถามใหม่อ่ะเดี๋ยวเราใกล้ถึงละเดี๋ยวเราไปดูกันว่า แม่ค้าจะตอบเราว่ายังไงนะ อันนี้ไม่มาเพิ่มเหรอครับ ออกมาแล้วครับ วันนี้ตอบไม่ผิดนะทุกคน แสดงว่าเมื่อวานมันเป็นข้อผิดพลาดของเราเองที่เราอาจจะถามเบาหรือถามไม่ตรงคำตอบ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับเข้าบริษัทแล้วครับ ถึงที่ตึกแล้ว บ๊ายบาย เจอกันเย็นนี้ เลิกงานแล้วครับกำลังเดินทางกลับบ้านกันนะ เป็นหนึ่งวันที่เป็นวันทำงานนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปกินข้าว แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีแผนไปที่ไหนบ้างนะครับ จริงๆก็อยากจะไปกินหมูกระทะสักร้านหนึ่งแต่ว่าไม่มีเพื่อน จะไปคนเดียวก็ยังไงอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ห้องดีกว่า สภาพเมืองตอนนี้คือ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝน ว่า เราจะกินอะไรดีเย็นนี้ ของเต็มเมื่อกี้คือแบบนั่งรอกับข้าวแบบนานมาก นะเดี๋ยวเลยขึ้นไปกินบนห้องกัน ฮัลโหลทุกคนดูนี่ก่อน50 บาท ขอร้องได้อย่างเยอะดีหน่อย สมกับการที่รอนาน <laughs> ส่วนนี้คือลูกชิ้นนะครับ คืออยู่ที่ร้านขายปลาหมึกจริงๆ อยากกินปลาหมึกแหละ แต่ว่า มันได้กินน้อย <laughs> ก็เลยซื้อลูกชิ้นนะครับ ไม้ละ10 บาท แล้วก็เดี๋ยวโรตีเราจะมากินทีหลังละกันนะครับ เพราะว่าเป็นของหวาน ไปกินข้าวกันครับ ดูสิ โอ้โห หกกันเป็นว่าเล่นแล้วเนี่ย ลูกชิ้นอร่อยมาก ใครที่อยากจะมาลองชิมนะครับพิกัดร้านอยู่ที่โลตัสกังสดาลติดกับโรงอาหารกังสดาลส่วนกะเพรานี้ก็อยู่ในโรงอาหารกังสดาลเลยนะครับเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคนเยอะนะเขิน <laughs> ไม่ได้ถ่ายนานแล้วเขินละ ได้เยอะมากตอนนี้50 บาทพิเศษนะครับ คุ้มละวันนี้คุ้มละ โอ้ เดี๋ยวแกะโรตีให้ดูครับนี่ ชูเวฟอ้าว <laughs> อันนี้32 บาทนะครับโรตีใส่ไข่ใส่กล้วยแอบโกหกตัวเองนิดนึงด้วยการใส่กล้วย <laughs> จริงๆแล้วเป็นของหวานใส่ทั้งน้ำตาลใส่ทั้งนมนี่ ชิมดู ใช้ได้เลย พิกัดหน้าโลตัสเหมือนกันคือร้านลูกชิ้นร้านปลาหมึกร้านหมึกย่างอ่ะจะอยู่ฝั่งขวาถ้าสมมติเราหันหน้าเข้าโลตัสเนาะ จะอยู่ฝั่งขวานะครับส่วนโรตีเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเรา สั่งได้อร่อยมากแต่ว่าเท่าที่ไปดูอ่ะไม่รู้ทำไมคนไม่ค่อยกินกันแต่อร่อยนะใครที่มาทางนี้ก็แวะมาชิมได้นะครับ ไม่ได้หวานมากด้วย หรือเปล่าหรือว่าหลอกตัวเอง <laughs> อ่ะไม่อยากกินข้าวต่อละ <laughs> ไม่กินของหวานไม่อยากกินข้าวต่อแล้วไปกลับไปกินข้าวดีกว่าเมื่อกี้ที่เดินมาน่ะถือของมาเยอะๆพูดกับกล้องปรากฏมาดูอีกทีลืมกดถ่ายฮัลโหล ขอร้อง <laughs> มันอร่อย มันคุ้ม มัน work มันโอเค มันดี มา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พาทุกคนไปทำงานนะครับแล้วก็กินข้าว <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับใน1วันจริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับในแต่ละวันก็ประมาณอย่างนี้เลยตื่นมาอาบน้ำดื่มกาแฟ ข้าวเช้าไม่ได้กินก็ดื่มกาแฟกับขนมไปนะครับแล้วก็ออกไปทำงานก็มีพักเที่ยงรอบนึงนะครับก็ไปกินข้าวเที่ยงแค่นั้นก็กลับเข้าไปทำงานเลิกงานมาก็กินอีกแล้ว <laughs> ชีวิตนี้มีแต่กิน <laughs> เอาละเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบนะแต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องแชร์ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ